คุณพ่อจำนวนไม่น้อยนะครับ จะมีปัญหาในการอุ้มลูกนะครับ เนื่องจากว่าเด็กเล็กๆเนี่ยคอเขายังไม่แข็งแรงนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเวลาเราจะอุ้มลูกน้อยของเรานะครับ เราจะทำยังไงกันได้บ้างนะครับ ขั้นแรกนะครับ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงคือเรื่องคอนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเวลาก่อนเราจะอุ้มเขาเนี่ยจำเป็นจะต้องประคองคอขึ้นมาก่อนนะครับ วิธีให้ง่ายครับ ก็คือช้อนมือลงไปที่คอนะครับ แล้วก็ จับ ตรงก้นนะครับ ยกขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับท่านี้เนี่ยจะทำให้เราอุ้มลูกของเราได้ง่ายแล้วนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดสมมุติว่า เราอยากที่จะอุ้มเขาเนี่ยเข้าแนบหน้าอกนะครับ เพื่อให้ถนัดมากขึ้นนะครับ ก็ให้เอามือข้างที่จับก้นนี้ไว้นะครับ ค่อยๆเลื่อนนะครับ ขึ้นไปโดยที่เอาข้อศอกมาไว้ข้างหน้าตัวนะครับ เพื่อที่จะหนีบตัวเอวของเขาหรือสะโพกของเขาไว้นะครับ ไม่ให้ตกลงมาแล้วก็ค่อยเอามือ ช้อนที่คอแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ แขนอีกข้างหนึ่งเราว่างแล้ว หลังจากนั้นก็ค่อยเอามาวางไว้ที่ข้อพับตรงข้อศอกนี้นะครับ แล้วค่อยๆนะครับ สไลด์มือลงมานะครับ เพื่อมาประคองที่ ก้นอีกทีหนึ่งนะครับ เท่านี้เราก็จะอุ้มแนบอกได้แล้วนะครับ คราวนี้ถ้าสมมติว่าคุณพ่อเนี่ยอยากจะให้มือ ข้างที่ประคองก้นว่างนะครับ คุณพ่อก็จำเป็นจะต้องเอามือเนี่ยข้างที่ประคองคอไว้นะครับ มาจับก้นไว้ก่อนแบบนี้นะครับ จับไว้ปั๊บข้างนี้ถึงปล่อยได้ เพราะว่าไม่อย่างนั้นถ้าอยู่ๆเราปล่อยลงมาเลยเนี่ยมันจะไม่มีที่รับน้ำหนักตรงนี้นะครับ ลูกจะตกลงมาได้นะครับ ฉะนั้นก็ ประคองแบบนี้นะครับ คราวนี้มาถึงตอนที่ว่า เราจะส่งต่อให้คนอื่นอุ้มจะทำยังไงนะครับ เวลาจะส่งต่อให้คนอื่นอุ้มนะครับ เป็นไปได้พยายามกลับไปท่าเดิม ก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะสามารถส่งต่อได้ง่าย โดยการที่มือข้างนี้นะครับ สอดขึ้นมานะครับ ประคองใต้คอก่อน รับน้ำหนักไว้แบบนี้นะครับ พอแบบนี้แล้วก็ ค่อยเอามืออีกข้างหนึ่งจับประคองคอแบบนี้ แล้วก็เลื่อนมาจับ ก้นแบบนี้ให้กลับมาท่าเดิม แล้วก็ส่งต่อให้คนอื่นอุ้มต่อได้เลยนะครับ คราวนี้จะมีอีกปัญหาหนึ่งนะครับ เวลาคุณพ่อเนี่ยให้ลูกทานนมเสร็จแล้วจำเป็นจะต้อง อุ้มขึ้นมานะครับพาดบ่าเพื่อที่จะให้ลูกเลอนะครับ ตรงนี้เนี่ยวิธีง่าย ๆนะครับ โอ้ลูกร้องแล้ว <laughs> อ่ะ เดี๋ยวผมไปกล่อมให้ลูกหยุดร้อง เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับโอ้โห มาถึงนะครับท่าที่จะจับลูกขึ้นพาดบ่าแล้วเรอนะครับ เนื่องจากว่าคอของเขาเนี่ยยังอ่อนอยู่นะครับ ในการที่จะจับขึ้นพาดบ่าเราจำเป็นจะต้องประคองคอก่อนนะครับ โดยที่ มาท่านี้ก่อน เสร็จแล้วนะครับ ก็ กลับไปประคองคอแบบนี้นะครับ พอได้ท่านี้เสร็จแล้วก็ จับขึ้นมาแบบนี้นะครับ หมุนแบบนี้แล้วก็เอาตัวลูกเนี่ยแนบกับลำตัวเรานะครับ โดยที่จับคอลูกหันออกด้านนอกนะครับ แล้วก็แนบชิดตัวเข้าไปนะครับ แล้วก็ ยกขึ้นได้เลยนะครับทำแบบนี้เนี่ยก็จะประคองคอลูกแล้วสามารถอุ้มขึ้นมาเพื่อที่จะจับพาดบ่าได้แล้วนะครับ แบบนี้นะครับนะ เวลาจะเอาลงนะครับ คุณพ่อเวลาจะเอาลงทำขั้นตอนเหมือนของเดิมเลยนะครับ จับนะครับ คอลูกประคองไว้ก่อนนะครับ เอนตัวลงนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จับออกมา หมุน หมุนเข้าหาตัวนะครับ วางลงไปก็จะได้ท่าอุ้มแนบอกแบบนี้แล้วนะครับ คราวนี้คุณพ่อรู้แบบนี้แล้วนะครับ เรื่องอุ้มลูกไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ลองไปฝึกกันนะครับ จะได้สามารถช่วยคุณแม่เลี้ยงได้เวลาคุณแม่ไม่ว่างนะครับ